เรื่องน้ำหนัก พูดถึงปัญหาก่อนนะครับ ปริมาณไขมันในร่างกายมากกว่าปกติ คือกินมากแต่ใช้น้อยจึงเกิดการสะสม ปัญหาอันตรายมีอะไรเช่นความดันสูงเส้นเลือดตีบมีปัญหาเรื่องอาจจะเสี่ยงต่อโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนปกติ 50% เสี่ยงกว่า เสี่ยงต่อโรคตับแข็งตับโตนิ่วในถุงน้ำดี มีโอกาสเป็นเบาหวานมากกว่าคนปกติ4เท่า นะครับมากกว่าปกติ4เท่าเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากกว่าคนปกติ ข้อเสื่อมเพราะรับน้ำหนักไม่ไหว ผู้หญิงนะครับ ครรภ์จะเป็นพิษ เพราะคนที่จะมีท้องให้ลดน้ำหนักก่อนเริ่มเสี่ยงต่อครรภ์เป็นพิษ แล้วเสี่ยงต่อการเสียชีวิตของเด็กมากกว่าคนปกติ มีโรคผิวหนังเชื้อราได้ง่าย เป็นแผลบางทีก็รักษายาก ขาดความเชื่อมั่น สมรรถภาพทางเพศลด ปัญหา คราวนี้เมื่อมีปัญหาแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงอ้วนอ่ะ แป้งไขมันที่เรากินลงไปมันดูดซึมมากไง มันดูดซึมมาก ไปอยู่ที่กล้ามเนื้อก็ทำให้อ้วนไปอยู่ที่หลอดเลือดก็ตีบตันอย่างนี้ครับคราวนี้การลดและควบคุมจำเป็นต้องมี มันมีหลายวิธีเช่นการใช้ยาเนี่ยยากดศูนย์ความหิว คุณก็อิ่มนะมันกดไว้ไม่หิวแต่ก็มันก็โซมเพราะขาดอาหารแล้วผลข้างเคียงก็ทำให้ปากแห้งคอแห้งใจสั่นโยโย่เฟกกลับมาอ้วนอีก ไม่ค่อยดีครับไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยอันที่สองเส้นใยอย่างเดียวบางยี่ห้อเนี่ยจะทำให้เกิดการอิ่มได้ก็จริงแต่มันจะขาดสารอาหารอิ่มก็ตามแต่ขาดสารอาหารจึงโทรม อันที่สามอดอาหารอันนี้เหนื่อยโทรม วิธีสี่คือควบคุมแคลอรี่นั่นหมายถึงได้รับสารอาหารครบ5หมู่เหมือนเดิมแต่แคลอรี่มันต่ำ มันจะลดเฉพาะไขมันที่สะสมสดชื่นแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่ yo-yo effect ไม่กลับไปอ้วนอีกครับ สี่วิธีจะเลือกอะไรครับวิธีไหน คุยตรงนี้ก่อนนะครับค่อยนำเข้าเรื่องของเราวิธีสี่ก็คือเรื่องอาศัยเส้นใยช่วยอะไรครับ ลดการดูดซึมสารพิษซะใช่ไหมตัวเนี้ย โอเมก้าลดการสังเคราะห์ไตรกลีเซอไรด์เพราะตัวนี้ทำให้อ้วน กระเทียมลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ไหลเวียนดีไม่เกาะติดแล้วก็มีโอกาสขับถ่ายออกทางปัสสาวะได้ เสริมกลุ่ม อาหารที่แคลอรี่ต่ำครับอันนี้คือโพซิทิม แคลอรี่ต่ำครบ5หมู่คือโพซิทิม ตัวนึงคือแคโรลดการย่อยแป้ง สรุปว่า น้ำหนักก็จะมีเส้นใยโอเมก้า garlic โพซิทิมแคโร เป็นหลักนะครับ ถ้ามีตังก็ CLA เพิ่มเข้าไปอีกเป็นชุดใหญ่